เป็นแบรนด์ที่เขารับประกันการหักนานถึง ห้า ปีเลยนะคะ ห้า ปีเลยนะคะ ห้า ปีเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เฟิร์นพามาอยู่ที่ร้าน Breeder Optical นะคะ วันนี้เฟิร์นจะพามารู้จักกับแบรนด์แบรนด์หนึ่งค่ะ เป็นแบรนด์ที่เขารับประกันการหักนานถึง ห้า ปีเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักกันค่ะ ว่าแบรนด์นี้มีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง เพราะแบรนด์นี้นะคะ เป็นแบรนด์ที่คนไทยทำวัสดุนะคะนำเข้าจากประเทศเยอรมันเลยค่ะ วัสดุที่เขาใช้นะคะ จะเป็นวัสดุสแตนเลสสตีลค่ะ เป็นคุณภาพอย่างดีเลย เพื่อให้คนไทยนะคะ ได้ใช้ของดีกันค่ะ เอาละค่ะ คือว่าถ้าใครเนี่ยเคยมีปัญหาใส่แว่นแล้วไม่กระชับ ใส่แล้วไม่สบายนะคะ หรือว่ากำลังหาแว่นตัวแรกอยากได้ความสวย หรือว่าองค์ประกอบต่างๆนะคะ จะมีแบรนด์แนะนำค่ะ เฟิร์นขอแนะนำแบรนด์ AROON เลยค่ะ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะใส่แล้วสวยไหม ใส่แล้วสวยทุกคนแน่นอน ใส่แล้วกระชับหรือเปล่า สามารถทุกคนใส่แล้วกระชับแน่นอน เพราะเขาสามารถปรับดัดได้ทุกแบบทุกสไตล์เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแป้นจมูกหรือว่าปลายขาแว่นนั่นเองนะคะ เรามาทำความรู้จักกับแบรนด์แบรนด์นี้กันค่ะ แบรนด์ AROON Eyewear ค่ะ แบรนด์ AROON นะคะ สิ่งที่สำคัญของเขาเลยและสิ่งที่พิเศษเลยอย่างแรกเลยนะคะ แบรนด์ของเขาเนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่ไร้น็อตไร้สกรูค่ะ ไม่มีน็อตไม่มีสกรู น้ำหนักค่อนข้างจะเบา เรียกได้ว่าเบามากๆเลย และประโยชน์ของเขาอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ เขากางได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ตอบโจทย์สำหรับคนที่ อืม ใส่แล้วหักหรือเปล่า ใส่แล้วไม่กระชับ ใส่นอนอ่านหนังสือหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆ ออกกำลังกาย อันนี้ตอบโจทย์ที่สุดเลยนะคะ และที่สำคัญของเขาเนี่ยจะมีให้เลือกหลายแบบมากๆเลย กรอบของเขามีให้เลือกหลายสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นกรอบไอสเตนนะคะ หรือว่าจะเป็นกรอบซ้อกรอบซ้อแบบเต็มนะคะ หรือว่ากรอบซ้อแบบครึ่งเฟรมนะคะ หรือว่าจะเป็นกรอบเต็ม มีให้เลือกหลากหลายสไตล์เลยนะคะ และมาพูดถึงเรื่องสีกันบ้าง สีของแบรนด์ AROON นะคะ แน่นอนเลยค่ะ สีของเราเนี่ยเป็นการฝังสีแบบ Wagner High Quality ค่ะ เป็นการฝังสีหรืออนุภาคเนี่ยเข้าไปในตัวของเนื้อ Stainless Steel เลยนะคะ ไม่หลุดลอกง่ายแน่นอนนะคะ สีของเขาเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นสี black นะคะ หรือว่าจะเป็นสี blue นะคะ หรือจะเป็นสีทองสีทองเงาดำด้านเรามีหมดนะคะ และสีที่มาใหม่เลยเนี่ยจะเป็นสี jet black ค่ะ เป็นสีที่ดำสนิทนะคะ ดำแบบว่าเรียบหรูดูแพงเลย ใครใส่ก็ดูดีแน่นอนค่ะ เรามาพูดถึงแบรนด์ AROON นะคะ ข้อดีของเขาเลยเนี่ย อย่างแรกเลยค่ะ ไม่พูดไม่ได้เลย ก็คือเรื่องของความแข็งแรงทนทานนะคะ วัสดุเขาเนี่ยจะเป็น stainless steel นะคะ แน่นอนเลยว่าแข็งแรงและทนทานใช้ได้นาน และข้อที่สองเนี่ยบางเบาใส่แล้วสบายไม่หนักค่ะ สามารถปรับกระชับรูปหน้าได้เข้ากับทุกรูปแบบรูปหน้า และข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวแป้นจมูกนะคะ จะเป็นซิลิโคนอย่างดีเลยนะคะ สามารถปรับได้ทุกรูปหน้าเหมือนกัน ไม่ว่าจะมีดั้งหรือไม่มีดั้งก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะคะ และข้อดีของเขาเนี่ยสามารถตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ค่ะ ไม่ว่าจะทำงานบ้าน หรือว่าทำงานข้างนอกทำงานในออฟฟิศหรือว่าออกกำลังกายนะคะ เป็นประจำก็สามารถใส่ได้แบบไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะ ต่อมานะคะมาพูดถึงเรื่อง accessory กันบ้างนะคะ accessory ของตัว AROON นะคะ เราดูแลตลอดอายุการใช้งานเลย ไม่ว่าจะเป็นแป้นจมูกนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการแบบเสื่อมหรือว่าใส่แล้วไม่ดีไม่นิ่มเหมือนเดิม เราดูแลให้ฟรีตลอดอายุการใช้งานนะคะ และปลอกขาแว่นค่ะ เราก็ดูแลเหมือนกันนะคะ และที่สำคัญนะคะ เรารับประกันการหักนานถึง ห้า ปี เป็นใจแลกใจเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าการผลิตไม่ดีภายใน ห้า ปีเนี่ย เราเคลมให้ฟรี ให้ตัวใหม่ฟรีภายใน ห้า ปีเลยค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องราคา ทุกคนจะต้องตกใจราคากับคุณภาพที่เราได้แน่นอน ราคาคนไทยแต่คุณภาพเยอรมันค่ะ ราคานะคะ เพียงแค่ เจ็ดพันหกร้อย บาทเท่านั้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ราคาไม่แรงเลยใช่ไหมคะ กับคุณภาพที่ได้ตอบโจทย์สุดๆเลยค่ะ หากท่านใดนะคะ สนใจสามารถแวะชมนะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท bridders นะคะ หรือจะเข้ามาลองสินค้าจริงนะคะ ได้ทุกสาขาเลย มีให้เลือกทุกสีทุกคอลเลคชันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาสีลม สาขาเพลินจิต สาขาอโศก สาขารัชโยธิน และสาขาเชียงใหม่ สามารถเข้ามาพูดคุยปรึกษาปัญหานะคะ ได้ที่ LINE และเบอร์โทรด้านข้างค่ะ และวันนี้นะคะเฟิร์นสวัสดีค่ะ